หน้าแม่จ๋าจ้ะ หน้าแม่จ๋า น้ำท่วมค่ะ หว่านแล้วมื้อวานนี่ค่ะ ตกคืนเดียวจ้ะ ตกคืนเดียว ตกตี 3 ตกตี 3 เดี๋ยวนี้กำลังเซา ตกตี 3 ฮอด 2 โมง ตี 3 ฮอด 2 โมงค่ะ หน้าแม่จ๋า หน้าบ้านนี่ล่ะค่ะ ท่วมเป็นท่วมจ้า ท่วมหมดเลยค่ะ ท่วมหมดเลย นาข้างเคียงท่วมหมดค่ะ ท่วมหมดจ้า ท่วมหมดเลย